สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยสามฮานอยจ้าแยกนอยแยกรอบจะนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ตามด้วยนอย Vip จะแนวทางของเดือนใหม่เนาะวันที่หนึ่งเดือนสามจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนมีนาคมเราจะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า สำหรับผลฮานอยมือว่านจ้าสามฮานอยของเฮานอยพิเศษจะเด่นไปที่ เด่นเจ็ดกับหกจ้าสำหรับผลจะน้อยพิเศษคือเจ็ดห้าสี่สามห้าโอ้โหหาบนหาล่าง น้อยพิเศษพลาดไปจะเด่นเจ็ดวิรุเจ็ดมาลักลอยเนาะ สำหรับน้อยรอบปกติจ้า แปดและเก้าผลหนึ่งสองหนึ่งล่างห้าแปดห้าแปดจับคู่พลาดไปจากเขาเด่นแปดวิ่งรูดแปดสำหรับปกติสองตัวล่างจ้า สำหรับน้อยรอบ Vip เด่นไปที่หนึ่งและสองผลจากเก้าสามหนึ่งเข้าหนึ่งสามจ้าจอยเน้นผิดตัวเนาะเน้นหนึ่งหากับหนึ่งหกเข้ามาหนึ่งสามเนาะจ้า สำหรับตัวเน้นถือว่าเน้นพลาดไปเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาล่างสามหาตัวเดิมกับพิเศษเนาะผ่านไปสำหรับสามหาโอ้โห ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่เนาะเมื่อนี้จับคู่เข่าน้อยรอบ Vip รอบสุดท้ายแต่สำหรับน้อยปกติของเรามาแค่เล็กเด่นเนาะ ตามกันต่อจากฮานอยสามฮานอยของเราวันที่หนึ่งเดือนสามจากแนวทางวันแรกของเดือนเลยเนาะ ประกาศประกาศอีกนิดหนึ่งแล้วจะสำหรับ แนวทางของวันที่หนึ่งนี่คือรัฐบาลไทยออกผลเนาะ มื้อนี้แนวทางทรงเงียบแต่ละ รัฐบาลไทยออกผลเนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรจะสูตรเดิมสูตรลักลงให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเราจะถามมักถ้าชอบถ้าสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันกะจังคอยตามเนาะจ้ะสำหรับขนมไทยของเฮาเนาะสำสำหรับสายด่วนหกคู่เดรัฐบาลไทยของเฮาจะมื้อนี้ลงก่อนห้าน้อยจะตอนเสาร์เลยวันที่หนึ่งเดือนสามจ้า ตามนี้เลยสำหรับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบแปดปังเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ่ตามถือว่าพลาดมากเลยเนาะลาวพัฒนาของเฮามาได้แบบตรงๆ โอ้โหปังค่ะอีหลี เขาตัวใดแบบใดนี่ผลสรุปรอสรุปกันอีกทีคือวันลงแนวทางเนาะหรือว่าสามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้เลยเราจะเต็มเต็มเลยทั้งสองสูตรจะสำหรับลาวพัฒนาของเฮา มาตรงๆโอ้กรีดลั่นบ้านอีกแล้ว สำหรับสามฮานอยของเฮาจะน้อยพิเศษวันนี้เลขเด่นอยู่ที่หนึ่งและสอง แต่ละน้อยแต่ละรอบไซวิ่งสลุตามมักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะ สำหรับน้อยรอบปกติจะเด่นไปที่สองและแปด สองศูนย์ จับคู่ให้ตรงน้อยบ่ได้สองชน สำหรับน้อยรอบสุดท้ายจะ Vip เด่นไปที่เก้าและหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง หนึ่งชนสองชนเนาะสำหรับแยกน้อยของเรา หนึ่งหา สำหรับห้าน้อยมาร่วมก็คือไดเบิล ห้าห้ากับสองสอง สำหรับแยกน้อยนี่คือสองโซนอยู่เนาะสองโซนหนึ่งโซนอ่า สำหรับเลขเบิ้ลวันนี้จ้ะ ตัวเด่นตัวเน้นจ้า Vip หนึ่งสองหนึ่งสาม เก้าหนึ่งเก้าสอง แปดสอง แปดสาม สองศูนย์สองสาม สองหกตามด้วยสองเจ็ดหนึ่งสี่ หนึ่งสามหลักการจ้า สำหรับสามฮานอยของเฮาวันที่หนึ่งเดือนสามแนวทางคือตามนี่เลยจะมักตัวได้ชอบตัวได้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับฮานอยของเฮาจะลงให้สองสูตรจะทาบ่มักแยกน้อยก็คือมีมัดรวมให้รับชมเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะหามื้อนี้คอยมาปังๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสู่ดีมีใส่กันทุกคนทุกท่านจ้าหามื้อนี้มีหลากหลายแนวทางรุ่นแนวทางใดก็ขอให้โชคโชคมันมันรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า